อยู่อีกแล้วกับมาครับ ไปกัน ไปเล่นกัน อาจจะแหลกนิดนึงก็ได้นะ โอ้โห โอ้โห อุ้ย ฮาจังสองคนนี้ เอา กล้วย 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 อะไรอ่ะ เอาจี มา มา เอาไทย ไทย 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 เอ้ย กล้วย ลาวไทย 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 กล้วย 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 สัตว์ กล้วย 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 พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย พ่อมึงมีไตครับ นี่ ตบ ครับ ครับ กูดักแทงพ่อมึงตาย ผมเปลี่ยนสกินแล้ว เราเปลี่ยนสกินใหม่แล้ว กลายเป็นอีแมวโง่ อีแมวโง่ <laughs> ปลอมตัวมาเป็นผู้หญิง เฮ้ย แม่ง ขาแม่งทะลุหิมะได้ สร้างบ้านพ่อมึงตาย พ่อมึงตาย ฟังเพลงดีกว่าครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย พี่มึง พูดว่า กูไว เร็วเร็ว เร็วเร็วดู ลองพูดว่ากูไวเร็วเร็วดู แล้วโอ้ย กูไวเร็วเร็วดู โอ้ย ป่า เยอะ โอ้ กูหิว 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 อร่อยดี อร่อยดี โอ้ โอ้ yes อ้าวเฮ้ย ได้ 5 นาทีเอง เราจะแม่งไปฟังเพลงกันนะครับ อยากฟังเพลงมาตั้งนานแล้ว แบบเพลงแบบขี้มาตะตะบลืม เอาไป เอาไป ไปดูที่ชอบดีกว่า แต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้ลามกอย่างที่คุณคิด มันเป็นเพลงเฉยๆ
Throw your hands up and feel the next up. Let's get this started again, again, again.
เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่ง
Wake up, rub the eyes, another new day and it's no surprise. I lost my phone, my keys, my car, I left my wallet at the bar. Tie shoes, swig some booze, another new day, got nothing to lose. I can't remember her name. I think this shot's on flame. If it's only gonna be for tonight, let's set this party right.
ผมเคยดู
So throw your hands up.
ไม่เอา เลียนแบบหมด ไม่เอา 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 ไม่เอา
Open up wide, swallow down.
นี่เลย
A spoonful of sugar can make it sweet. The cancer inside,
นี่
stealing my sleep. Night after night, it keeps haunting me. The secrets I keep are tearing me up inside.
โคตรเทพ
I try to hide them and I wonder why. I wonder why I'm still running when I know there's no escaping.
ผมชอบ
Stronger. I don't need to be the hero tonight. We all want love, we all want honor. Nobody wants to pay the asking price.
นิ้วกำลังคืบคลาน กำลังคืบคลาน ช่วยด้วย กูหายใจไม่ออก อ้าว
Fall on my pride. I'm tripping over all the times I've lied. I'm asking please, but
โอชิใครวะ เดี๋ยวโอชิใคร
You don't need tears for alibis.
แม่
It's true what they say. Love must be blind. That's why you're still standing by the sinner's side. You're still by my side when all the things I've done have left you bleeding.
โอ้ ไอ นี่คือนารูโตะ นี่ไงนารูโตะ นี่คือนารูโตะ ลูกมันมีแล้ว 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 นี่คือนารูโตะ อันนี้คือซาสึเกะ โตแล้ว แล้วต่อไปนี้มันก็เป็นเพื่อนกัน และนี่คือทีบาย แล้วลูกนารูโตะก็แบบเท่เลย
I don't think I can drive it home tonight.
แล้วพ่อมันก็พลังแบบเยอะเลย
I don't think I wanna be alone tonight.
แล้วก็ลูกมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ ดูสิ มันก็มี เดี๋ยวลูกมันอยู่ตรงไหนก็ เพลงก็มาเลย ยังไม่ได้แนะนำลูกมันเลย นี่ไงลูกมันอ่ะ เมื่อกี้ นารูโตะ ว้าว มาถึง 12 นาทีนี่ เริ่มเลย โอ้โห สวมเกราะ โอ้โห นี่ไงลูกนารูโตะ โอ้โห เต็มไปก่อน นี่ไงลูกมัน นี่ นารูโตะคือคนตัวใหญ่ๆ นะครับ ส่วนลูกนารูโตะก็คือนี่ครับ เดี๋ยวเราดูตอนสุดท้ายครับ โคตรเจ๋ง โคตรดี ไอ้ลูกนารูโตะเนี่ยมันโคตรเจ๋ง แยกร่างแล้วก็ไปแทงแล้วมันแบบแรงแทงมือ แล้วก็แม่งโคตรเก่ง แทงมือแล้วก็ว้าว ตูม โอ้โห ลูกนารูโตะแบบโคตรเก่ง จบแล้วก็จบครับ
เสียว
จบแล้วก็จบ